แอบไปมานี่นะ ป้าผู้ใดไปคดขี้ดินอยู่ใต้อะนะฮะ ผู้ใดพาไปคดมีควายมานี่แล้วมีควาย มีควายอ่ะ แอบไปแอบไปมาเลยนะ แอบไปแอบไปแอบไป อ่าสมาเกะสมาเกะไว้จะหายตัวแกะไว้ ไว้หายอย่างแก โอ้ยแกะเอ้ยกับพ่อเรายังซื้อแกะปากนั่น ฉันพ่อยังชื่อธรรมแกะก็เขาย้อนข่อยเว้าเป็นนี่ละแม่ข่อยยังได้ชื่อแกะ มีควายมาเลยมีควาย ควาย มีควาย มีควาย ธรรมแกะ ธรรมแกะจ้า ฮิปโป มีควายไม่มาเลยมีควาย อย่าทำอย่าทำสมแจะลูก ฮิปโปอย่าทำแจะ เอ๊ะ โอ้ยอย่าทำแจะฮิปโป แจะลุกขึ้น แจะลุกขึ้นจะมาแจะ หนีไปฮิปโป ช่วยไม่ได้ที่มันอยู่ข้างในอย่าทำแจะฮิปโป ตัวอย่าเห็ดแจะว่าอย่าเห็ดแจะ แจะก็ทำตัวอ่อนอะไรอะไร
แจะไม่ไหวแล้วแจะแกล้งตายดีกว่า
อันนั้นเขาจะขี้ฮิปโปเขาจะขี้อย่าไปแกล้งเขาฮิปโป โอ้ยเขาจีขี้พุ่นน่ะ
ขอขี่ก่อนได้บ่
บุญบุญย่ายยุ่งยุ่งยากยากอีดีวะ โอ้ยอุละอุตังจะขี้แม่ฮิปโปแกล้ง
ขอขี่จะข้าวแน่
บุญบุญย้ายมายุ่งยากอีหลี บุญบุญบายบายบุญบุญบายบายวะ สมาแจะอยู่ข้างในนะคะสมาแจะฮะ อืมผลมวนอยู่ผู้เดียวทางในผลมวนอยู่ผู้เดียวนั่น สมาแจะ อันนั้นไปแล้วขี้เสร็จไปแล้วอุลาอุตัง แบบนี้ ฮิปโป ฮิปโป มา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 อุ้ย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 ฮิปโปมาเลยฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปป๊อปป๊อปป๊อปฮิปโปมาแล้ว ฮิปโป มาฮิปโปโอ้ปุ้งลุงลุงลุงปุ้ง เอ้ปุ้งลุงปุ้งลุงปุ้ง ปะปะละปูละปูละปู ปูละปูละปูละปู โอ้ทำไมน่ารักจังเลยลูกเอาแจะก็มาแล้วแจะแล้วแจะแล้วแจะ มาแล้ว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  เว้ยจะไม่เรียนไว้ เออเอามาเลยแจะเอามาเลยแจะสู้สู้ เออแจะแจะแจะฮึดสู้แล้วตายแน่ฮิปโปตายแน่ แจะสู้แล้ว แจะสู้แล้วฮิปโปฮิปโปตายแน่ สามแจะ สองตัวนั้นเข้าบ้านเรียบร้อยหมีควายไม่ออกมาเล่นกับเพื่อนเลยหมีควายนะ แจะไปไหนแจะฮะ สามแจะ แจะไปไหนฮิปโป อันนั้นสวนตำลึงมนหนิงนะคะนะ ฮิปโปนักสำรวจ ฮิปโปไปสำรวจแล้ว ฮิปโป ฮิปโป ยามเช้ายามเช้าของเด็กๆกับกิจกรรม แต่ละตัว หมีควายเนี่ยไม่ออกมากับเพื่อนเลยหมีควาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งเล่นดุกดุกดักดักฮิปโป โบย ฮิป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 มาเร็ว ไปแล้ว ฮิปโปไปแล้ว สามแจ๊ะ แจ๊ะเอ้ยแจ๊ะแจ๊ะก็สำรวจอยู่ใต้ท้องรถ แจ๊ะจ้า ฮิปโป ฮิปโปไปแล้วฮิปโป ไปแล้ว